สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพณนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีธนู วันที่ 17 ตุลาคม ปี 66 นี้ ราหูย้ายออกจากภพปุตตะนะคะ จรเข้าสู่ภพพันธุ ที่เป็นภพของครอบครัวญาติพี่น้อง เป็นภพของทรัพย์สินสมบัติพัสถานต่างๆ ที่มีอยู่ในมือ ที่มีอยู่ในครอบครองนะคะ ราหูเนี่ยจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุหลักๆแล้วก็จะมีผลอยู่2เรื่อง ก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับคนในครอบครัว แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับบ้านช่องห้องหับต่างๆ สมบัติทรัพย์สินต่างๆ ในเรื่องของสมบัติพัสถานอสังหาริมทรัพย์ก็มีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนนะคะ อาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซม ปรับปรุงบ้านใหม่ อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนตกแต่งบ้านใหม่ให้มันถูกใจมากขึ้น ถูกรสนิยมมากขึ้น หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมแซม หรือสำหรับบางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ในมือ ไปเป็นออฟฟิศ เป็นสำนักงาน เป็นร้านค้า ร้านอาหาร เอามาสร้างอาชีพ สร้างงาน สำหรับบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนรถใหม่ อาจจะต้องซ่อมรถ หรือไม่อย่างนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะเอารถเนี่ยแหละค่ะมาสร้างอาชีพ สร้างงาน สำหรับเรื่องคนในครอบครัว ก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องพูดคุยถกเถียงทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แต่โดยมากแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นการติเพื่อก่อ เป็นการร่วมกันคิด ร่วมกันทำ เสนอแนะแนวทาง เสนอแนะไอเดียนะคะ เพราะว่าราหูย้ายรอบนี้เข้ามาอยู่ในภพของดาวพฤหัส และดาวพฤหัสก็ไปจรอยู่ในภพปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชค ก็ทำให้อาจจะมีการแนะนำการงาน แนะนำโอกาสทำเงินทำกำไรเข้ามาให้ หรืออาจจะมีการร่วมมือจับมือร่วมหุ้นกันทำงาน ทำโครงการร่วมกันก็ได้ แต่ในเมื่อราหูเป็นดาวของความเสี่ยง เป็นดาวของความลุ่มหลงมัวเมา ก็อาจจะทำให้มีบุตรหลานบริวาร บางคนอาจจะสร้างเรื่องสร้างปัญหา จะมากจะน้อยจะหนักจะเบาแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงและจังหวะชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะ ท่านไหนที่มีดาวพฤหัสอยู่ในพื้นดวงเดิม ตั้งรับอยู่ในภพพันธุหรือในภพกัมมะ ก็คือในราศีมีนหรือราศีกันเนี่ยแหละค่ะ ก็มีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันมากหน่อยนะคะ ช่วงหลังเดือนตุลาคมปี 66 จนถึงเดือนเมษายนปี 67 ดาวพฤหัสยังจรอยู่ในภพปุตตะนะคะ ช่วงนี้ยังถือเป็นช่วงโปรโมชั่น เป็นช่วงเวลาทองของคนราศีธนูอยู่นะคะ ก็ขอให้เร่งมือทำงาน สร้างเงินสร้างกำไร สร้างผลงาน สะสมผลตอบแทน สะสมผลกำไรเอาไว้นะคะ วางรากฐานให้ดี หลังจากเดือนเมษายนปี 67 ดาวพฤหัสจรเข้าภพอริไปแล้ว จะได้สบายมากขึ้นนะคะ ไม่เหนื่อยมาก เวลาที่รากฐานแน่นขึ้นแล้ว มีปัญหาอะไรเข้ามา ก็จะได้จัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วงปลายปีตุลาพฤศจิกาธันวา ดาวพฤหัสยังเดินพักหรือเดินถอยหลังอยู่จนถึงวันที่ 7 มกราคม ปี 67 นะคะ เรื่องของโชคลาภ เรื่องของการลงทุน การมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ก็จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปหน่อยนะคะ ดังนั้นจะทำอะไรก็ขอให้เน้นความชัวร์ เน้นความมั่นคงเอาไว้ก่อน ขอให้รอบคอบเอาไว้ก่อนนะคะ ดูแลการงาน บริหารการเงิน บริหารความเสี่ยงให้ดี แล้วการงานการเงินก็จะมั่นคงและยั่งยืนเองค่ะ โค้งสุดท้ายของปี 66 นี้ก็ขอให้คนลัคนาราศีธนู มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ